ดปัดปัดแม่แม่วันนี้วันที่ห้านะคะตุลาคมเนาะอืมโตเกียวเปิดวง วันที่แปดแต่วันนี้มีรอบอ่าสัปฐมฤกษ์มาอืมนะมหาชนสัมภาษณ์วุ้ยสื่อมากันมากมายพร้อมนะคะพี่น้องขาในกลุ่มปิดวันนี้ว้าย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 ตีเข้า ห้าพัน ละพี่น้องขนาดเลยพลังรักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเข้าไปสนับสนุนวันนี้จะมีช็อตโชว์วันที่แปดมาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะพอให้เป็นน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มให้ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจดึงกระแสการตลาดสื่อมวลชนเตรียมพร้อมสัมภาษณ์โตเกียววันนี้พี่น้องโอ้ยสะอ่อนคักอีพอเอ้ยบอกเลยเนาะการตลาดของเขานี่ถือว่าสุดยอดอืม ปังปัง เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปพ่อเอ้ย นี่นะตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
นิดนึงนิดนึงครับผม
หนึ่งทุ่มแล้วนะคะเอาหกโมงแล้วเริ่มเริ่มไลฟ์สดตอนหนึ่งทุ่มแม่แม่คนไหนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเพราะเขาจะไปปล่อยช็อตให้ดูตอนกลุ่มนะคะส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมด เอาไว้ดูชมวันที่แปดเต็มๆพี่น้องคะสื่อกำลังหลั่งไหลเข้ามาสาธุสาธุฝนเอ้ยอย่าตกเด้อต้อนรับ เออเป็นหน้าเป็นตา
เพจได้เลยนะครับ
เนาะให้ลูกเราหน่อยนะคะเมื่อ สุดยอดเบิงนี้แม่แม่กำลังหลั่งไหลเข้าล้านแตกแน่นอนวันที่แปดนี้กลุ่มปิดโตเกียวพี่น้องขาแล้วหน้าเวทีละขอนแก่นละเตรียมพร้อมไปม่วนไปสนุกกันหรือยังแม่แม่จ้า เชื่อเลยว่าแม่หลายๆคนทางกรุงเทพก็วิ่งไปถึงขอนแก่นแน่วันที่แปดเนี่ยเปิดวงพร้อมสนับสนุนพี่น้องขาปลื้มปิตินำคักนะเด็กๆก็กำลังแต่งตัวแล้วพร้อมโชว์โอ้ยสะอ่อนคักพอเอ้ยอ่ะปังๆเด้อรวยรวยพาลูกๆโตเกียวเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ลูกรักของแม่ๆทางออนไลน์โอ้ยฝนตกลินๆพี่น้องค่ะ